ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องศิษย์กรท่านใดพอมีหลักทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลโดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจันเก้าแปดสี่ดอกจันหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละหนึ่งร้อยบาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย
ครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องวัคซีนพืชนะครับ มีเป็นเพื่อนถามมาว่าวัคซีนพืชเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหรือเปล่าแล้วถ้ามีเนี่ยเขาใช้ตัวไหนนะครับ ผมขอเกริ่นกับพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้นะครับคำว่าวัคซีนพืชเนี่ย ที่เขาใช้กันในปัจจุบันนี้เนี่ย ถ้าในเปรียบความหมายของวัคซีนคนเนี่ยมันก็จะคล้ายเวลาฉีดเข้าไปแล้วมันกระตุ้นใช่ไหมครับถ้าเป็นวัคซีนคนเนี่ยแต่ถ้าวัคซีนพืชเนี่ยมันก็มองในสองแง่หนึ่ง ส่วนที่คุ้มครองภายนอกไม่ให้พืชเป็นโรคก็มีนะครับแล้วก็สองมันมีบางตัวที่ฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยกระตุ้นให้พืชนะครับสร้างเอนไซม์สร้างสารต่างๆเนี่ยมายับยั้งเชื้อโรคก็มีนะครับและตัวที่สามเป็นสารเคมีเวลาฉีดเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะซึมอยู่ในต้นพืชพวกแมลงโรคเข้ามาเนี่ยมันกินเข้าไปแล้วมันก็ตาย อันนั้นมันก็อาจจะเป็นความหมายในเชิงเคมีที่เขาเรียกว่าวัคซีนพืชได้เช่นเดียวกันนะครับแต่วันนี้จะพูดเรื่องวัคซีนที่ในเชิงชีวภาพนะครับที่เพื่อนๆถามมาเนี่ยมีหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้กันนะครับ วัคซีนพืชคืออะไรนะครับ ความหมายของวัคซีนพืชโดยส่วนใหญ่ที่เขาพูดกันนะครับมันแยกอยู่เป็นสองแบบนะครับแบบหนึ่งก็คือภายนอกต้นพืชก็คือกลุ่มจุลินทรีย์ที่ดีคือกลุ่มจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยหมายถึงที่มันอยู่ในดินนะครับเช่นพวกไตรโคเดอร์มา บี เอส จุลินทรีย์ต่างๆนะครับที่ทำให้กระตุ้นให้พืชเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะครับได้รับธาตุอาหารที่ดีพวกไมคอไรซาพวกนี้นะครับและเป็นตัวปกป้องรากพืชของเราไม่ให้เชื้อจุลินทรีย์ก่อโรคเนี่ยมาทำลายได้อันนี้เป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่ดี ที่เป็นเกราะปกป้องภายนอกต้นพืชของเรานะครับ ประเด็นที่สองก็คือภายในต้นพืชเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มสารที่พืชผลิตขึ้นเพื่อต่อต้านการทำลายของเชื้อโรคพืชนะครับเช่นพวกกลุ่มเอนไซม์สารปฏิชีวนะบางอย่างพวกนี้นะครับฮอร์โมนบางตัวที่ผลิตขึ้นมาเพื่อยับยั้งเชื้อโรคที่จะเข้ามาทำลายต้นพืชของของเราเองนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดเรื่องนี้กันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมเคยกล่าวไว้แล้วเมื่อเมื่อเมื่อกี้นะครับว่า พืชเนี่ยมันสามารถผลิตนะครับผลิตสารฮอร์โมนเอนไซม์บางตัวเพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของโรคพืชที่เข้ามาสู่ใบพืชนะครับ เช่นข้าวด้านซ้ายมือนะครับที่มันเป็นจุดเป็นจุดเพราะว่าเชื้อราเนี่ยเวลามันลงทำลายใช่ไหมครับมันจะทำลายเป็นจุดการแพร่ขยายของมันเนี่ยมันจะถูกข้าวต้นข้าวเนี่ย สร้างสารบางอย่างฮอร์โมนเอนไซม์บางอย่างมาล้อมรอบบริเวณที่มันเป็นแผลนะครับไม่ให้กระจายไปอย่างรวดเร็วถ้าต้นพืชนั้นแข็งแรงนะครับ โรคพวกนี้ก็ไม่จะไม่จะไม่กระจายไปไกลแล้วมันก็หายเองด้วยแต่ถ้ามันไม่แข็งแรงมันสร้างสารพวกนี้ได้น้อยโรคพืชก็จะลุกลามไปเรื่อยนะครับอันนี้เป็นลักษณะของ ที่ตอบคำถามว่าพืชเนี่ยสามารถสร้างตัวป้องกันเองได้ไหมก็มีพวกเอนไซม์สารปฏิชีวนะบางอย่างฮอร์โมนที่เขาสร้างมาด้วยตัวเขาเองนะครับหมายถึงต้นพืชนะครับ แล้ววัคซีนพืชเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกที่ผมจะแนะนำก็คือไตรโคเดอร์มาซึ่งผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับลองย้อนไปดูเรื่องไตรโคเดอร์มานะครับ ไตรโคเดอร์มาเนี่ยโดยคุณสมบัติในการควบคุมโรคของเขานะครับก็คือเป็นปรสิต โดยการที่เวลามันอยู่ในดินเนี่ยถ้าเชื้อโรคพืชเข้ามานะครับมันจะเจริญเติบโตแข่งกันกับเชื้อโรคพืชมันจะพันรัดเส้นใยของเชื้อโรคพืชเนี่ยแล้วก็แทงเส้นใยเข้าไปข้างในเชื้อโรคพืชแล้วก็สร้างสารปฏิชีวนะมาทำลายเส้นใยเชื้อราโรคพืชได้ด้วย แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ผม จะอาจจะกล่าวในคลิปไตรโคเดอร์มาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับก็คือมันมีงานทดลองวิจัยหนึ่งก็คือ เวลาไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันไปเกาะอยู่บริเวณรากพืชไตรโคเดอร์มาอย่าเข้าใจว่ามันแทงเข้าไปในรากพืชนะครับไม่ได้แทงเข้าไปนะครับมันจะเกาะบริเวณรากพืชแบบหลวมๆนะครับอาศัยซึ่งกันและกันกับรากพืชนะครับ มันจะกระตุ้นให้รากพืชเนี่ยส่งสัญญาณไปยังต้นพืชและใบพืชนะครับ ว่าอาจจะมีเชื้อโรคเข้ามาต้นพืชของเราเนี่ยก็จะเร่งในการสร้างสารปฏิชีวนะเอนไซม์ฮอร์โมนต่างๆเพื่อใช้ในการยับยั้งโรคพืชเนี่ยเตรียมไว้ในต้นนะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติไตรโคเดอร์มาอย่างหนึ่งนะครับในการกระตุ้นให้พืชเนี่ยเราเตรียมพร้อมสำหรับการป้องกันตัวเองจากโรคพืชนะครับ อันนี้เป็นลักษณะ การปรสิตของเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับก็คือเหลืองเนี่ยเป็นไตรโคเดอร์มาแล้วดำเนี่ยเป็นเป็นเส้นใยเชื้อราโรคพืชมันจะพันรัดกันแบบนี้นะครับแต่ไตรโคเดอร์มาจะมีความสามารถสูงกว่านะครับและก็ทำลายเชื้อราโรคพืชได้ด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่ไตรโคเดอร์มาจะเน้นในการป้องกันซะมากกว่านะครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันสามารถทำลายเชื้อโรคพืชได้ทุกชนิดนะครับเช่น พิเทียม ฟิวซาเรียม สเคอโรเทียม ไรซอกโทเนีย ไฟทอปธอรา โคลิโตติกัมอันนี้เป็นเชื้อเด่นๆที่เขาทดสอบมาแล้วแต่เชื้ออื่นก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะไม่เท่าเชื้อพวกนี้คุณสมบัติในการทำลายนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นคุณสมบัติของพวกไตรโคเดอร์มาที่ใช้ปกป้องนะครับ โรคพืชด้านนอกนะด้านนอกก่อนที่จะเข้าไปสู่ต้นพืชนะครับแล้วก็เป็นตัวกระตุ้นให้พืชเนี่ยสร้าง เอนไซม์ฮอร์โมนต่างๆพวกนี้ในการ เพื่อจะรองรับการเข้ามาทำลายของโรคพืชได้ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ไตรโคเดอร์มาเนี่ยเขาก็จะมีการแช่เมล็ดพันธุ์ก่อนปลูกอันนี้ก็เป็นตัวกระตุ้นอย่างหนึ่งนะครับ เช่นในกรณีข้าวเนี่ยเขาก็แช่เมล็ดพันธุ์ประมาณสักหนึ่งคืนนะครับเอาไปบ่มแล้วก็ใส่ไตรโคเดอร์มาแล้วก็บ่มอีกรอบหนึ่งมันก็จะเป็นตัวกระตุ้นในการป้องกันโรคพืชได้อีกทางหนึ่งนะครับ ตัวต่อมาก็คือพวกไคโตซานนะครับไคโตซานเนี่ยผมก็เคยได้ทำคลิปไปแล้วนะครับลองย้อนไปดูเรื่องคุณสมบัติของไคโตซานนะครับ ไคโตซานเนี่ยมันมีอยู่อยู่อยู่ในหลายพืช สัตว์หลายหลายลักษณะนะครับ เช่นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็มีเช่นหอยทะเล กุ้งก้ามกรามกุ้งนางปูพวกนี้มันก็มีไคโตซานอยู่บริเวณเปลือกของมันแมลงก็พวกแมงป่องมดแมงสาบพวกนี้จุลินทรีย์ก็มีนะครับพวกสาหร่ายสีเขียวเซลาสีเขียวแก้วน้ำเงินเชื้อราพวกนี้ก็มี อันนี้เป็นแหล่ง ของไคโตซานทั้งนั้นนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะมาจากกุ้งปูปลาหมึกพวกนี้แหละนะครับที่เราใช้กันในปัจจุบันนี้นะครับ ไคโตซานเนี่ยช่วยในการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของพืชป้องกันตัวเองของพืชเนี่ยอย่างไรนะครับ ตัวนี้นะครับไคโตซานเนี่ยบทบาทในการกระตุ้น ให้พืชเนี่ยสร้างระบบป้องกันตัวเองขึ้นมาคือสร้างเอนไซม์สร้างสารต่างๆเพื่อเตรียมพร้อมในการเข้าทำลายของโรคพืชนั่นเองนะครับโดยทั่วไปสมมุติว่ามันมีเชื้อราโรคพืชเข้ามาทำลายต้นพืชใช่ไหมครับเวลาเราฉีดไคโตซานเข้าไปหรือพ่นไคโตซานเข้าไปเนี่ยเข้าสู่ใบพืชเนี่ยนะครับ มันจะก็จะผ่านเข้าผ่านจากใบพืชเข้าสู่พืช มันก็จะช่วยกันทำงานระหว่างไคโตซานกับเอนไซม์พืชที่พืชผลิตออกมาเนี่ยต้านเชื้อเชื้อเชื้อราอยู่แล้วนะครับ เข้าไปทำลายเชื้อราโรคพืชเนี่ย ให้ตายลงนะครับแล้วก็เมื่อไคโตซานเนี่ยเข้าสู่เชื้อราโรคพืชเนี่ยเวลาฉีดพ่นโดนเชื้อราโรคพืชเนี่ยนะครับมันจะไปยับยั้งการสร้าง อาร์ เอ็น เอ หมายถึงการสร้างเส้นพวกโปรตีนของเชื้อรานะครับ ในเมื่อมันสร้างไม่ได้มันขาดอาหารเชื้อราพวกนี้มันก็ตายไปด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งเวลาเราก็ฉีดไคโตซานเข้าไปในต้นพืชเนี่ย ไคโตซานเนี่ยมันเป็นตัว elicitor หมายถึงตัวกระตุ้นให้พืชเนี่ย สร้างสารต่างๆเช่นเอนไซม์สารเคมีสารชีวนะปฏิชีวนะต่างๆในตัวของพืชเองเนี่ยมาเตรียมไว้เลยนะครับในการป้องกันเชื้อราโรคพืชทำให้เวลาเราฉีดไคโตซานเข้าไปเนี่ยมันจะกระตุ้นให้พืชสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา และโอกาสเป็นโรคมันก็น้อยลงด้วยนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบในพริกนะครับเกี่ยวกับโรคกุ้งแห้งมีพวกบาซิลัสซับติลิสเบนโนมิลอันนี้สารเคมี การฉีดไคโตซานระดับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ กับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่านะครับ ค่าเฉลี่ยด้านซ้ายเนี่ยนะครับ เบโนมิลนี่อยู่ สี่สิบห้าจุดเก้าเจ็ด ไคโตซานสองแบบนี้อยู่ สิบเจ็ด กับ สี่สิบเก้า ซึ่งก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับนั่นหมาย หมายถึงว่านะครับ ประสิทธิภาพระหว่างสารเคมีกับไคโตซานเนี่ยไคโตซานก็มีประสิทธิภาพในการยับยั้งโรคพืชและกระตุ้นภูมิคุ้มกันของพืชได้อีกทางหนึ่งนะครับตัวต่อมาก็คือธาตุอาหารนะครับเอาถามมาแล้วว่าธาตุอาหารเนี่ยมันเป็นวัคซีนยังไงนะครับ ธาตุอาหารเนี่ยมันจะเกี่ยวกับความสมดุลของธาตุอาหารในต้นพืชนะครับเช่น ถ้าพืชได้รับธาตุอาหารอย่างเพียงพอและอย่างสมดุลมันเหมือนคนนะครับถ้าได้รับอาหารครบห้าหมู่ร่างกายมันจะแข็งแรงต้นพืชเองก็แข็งแรงเช่นเดียวกับร่างกายคนในเมื่อแข็งแรงปั๊บถ้าเชื้อโรคพืชมามันจะ สามารถสร้างสารต่างๆเอนไซม์ต่างๆและสารต่างๆมายับยั้งเชื้อราโรคพืชได้แต่ถ้าเมื่อใด ที่ธาตุอาหารมันไม่สมดุลกันนะครับมันจะทำให้ระบบการภูมิคุ้มกันเหล่านี้ของต้นพืชเนี่ย drop ลงหรือด้อยลงโดยเฉพาะถ้าขาดธาตุอาหารเนี่ยเชื้อราโรคพืชเข้าทำลายได้ง่ายมากนะครับ ก็เปรียบได้ง่ายๆนะครับถ้าพืชแข็งแรงระบบภูมิคุ้มกันของพืชก็ดีด้วยนะครับจากความสมดุลของธาตุอาหารที่เราให้แต่ถ้าสมดุลธาตุอาหารมันไม่สมดุลหรือมันขาด พืชก็จะอ่อนแอต่อโรคได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับกรณีเช่น ให้ไนโตรเจนมากเกินไปไม่ให้ธาตุอื่นเลยอย่างเงี้ยเช่นใส่ยูเรียอัดหนักๆเลยอย่างเงี้ย แบบนี้นะครับพืชอ่อนแอเชื้อโรคพืชก็เข้าทำลายได้ง่ายเพราะนั้นการให้ธาตุอาหารพืชนี่ต้องให้อย่างสมดุลกันนะครับ ตัวต่อมาก็คือจุลินทรีย์ที่ดีจุลินทรีย์ที่ดีมันก็มีอยู่ในดินนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกไตรโคเดอร์มา บี เอส บี ที พวกนี้นะครับ มันจะช่วยป้องกันกำจัดเชื้อราหนอนพวกนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ที่เรารู้จักกันไตรโคเดอร์มา บี เอส บี ที พวกนี้ส่วนใหญ่มันจะมีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเนื่องจากมันไม่พอเพราะว่ามันถูกทำลายด้วยสารเคมีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยถ้ามันจะเจริญได้ดีเนี่ย พี เอช ของดินเนี่ยอยู่ในช่วงระดับกลางๆ พี เอช เจ็ด เนี่ยเหมาะสำหรับจุลินทรีย์ที่ดีเจริญแต่ส่วนใหญ่ เวลาเรากลับปรับค่า พี เอช ของดินเนี่ยนะครับ นักวิชาการหลายท่านก็จะนำ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า หรือ เจ็ด ก็มีนะครับ ก็อยู่ในช่วงที่จุลินทรีย์ที่พอเจริญเติบโตได้แต่ถ้า ค่า พี เอช ต่ำกว่า ห้าจุดห้า ลงมานะครับหมายถึงอาจจะถึง สี่ ก็ได้นะครับ ช่วงนี้นะครับเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยเจริญเติบโตได้น้อยและก็ถูกข่มด้วยเชื้อโรคพืชต่างๆได้ง่ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการปรับ พี เอช ของดินเนี่ย ให้อยู่ระดับ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า หรือ เจ็ด เนี่ยนะครับช่วยให้จุลินทรีย์ดีๆเนี่ยเป็นเกราะป้องกันโรคพืชให้เราอีกทางนึงด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเคยทำไว้เรื่องวัคซีนพืชฉบับทำเองพี่น้องเกษตรกรลองย้อนดูไปดูนะครับตัวนี้ก็เป็นวัคซีนแบบธรรมชาติที่ผมนำ มาไปค้นคว้าจากปราชญ์ชาวบ้านนะครับ ที่ท่านได้ทำไว้แล้วก็นำมาเผยแพร่ลองลองไปย้อน ย้อนไปดูคลิปวัคซีนพืชฉบับทำเองดูนะครับวิธีการทำต่างๆอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นสารตัวไหนคือวัคซีนพืชนะครับได้ตอบคำถามเพื่อนๆที่ถามมาแล้วนะครับก็คือมันจะมีหลักๆที่เราใช้กันก็คือพวกไคโตซาน ไตรโคเดอร์มา และพวกความสมดุลสมดุลของธาตุอาหารเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าหากไม่สมดุลเนี่ยมันก็ทำให้พืชเราเนี่ยอ่อนแอได้ง่ายนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องสาหร่ายทะเลผงนะครับมีพี่น้องเกษตรกรถามมาว่าเอ๊ะ สาหร่ายทะเลผงเนี่ยในนั้นน่ะมีอะไรบ้าง เห็นใน ช่วงเขาจะฉีดในช่วงที่พวกออกดอกออกอะไรพวกนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าสาหร่ายทะเลผงเนี่ยมีองค์ประกอบของธาตุอาหารอะไรบ้างอยู่ในนั้นขอขอบคุณข้อมูลนะครับโดยส่วนใหญ่ที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับจาก เว็บปุ๋ยน้ำ ดอท คอม นะครับ อันนี้เอาของเข้ามานะครับก็ต้องขออนุญาตพูดให้บริษัทนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าหาแล้วมันมันไม่ค่อยมีก็มีบริษัทนี้ที่เขาขึ้นไว้นะครับหัวข้อแรกที่เราจะพูดกันนะครับสาหร่ายทะเลผงเนี่ยมันมีธาตุอาหารอะไรบ้างที่อยู่ในนั้นที่เราจะควรรู้ว่าฉีดแล้วเนี่ยแตงโมพริกอะไรของเราเนี่ยจะได้ธาตุอาหารอะไรบ้างตัวนี้นะครับ เป็นตัว ใบ Certificate ที่เขาวิเคราะห์ธาตุอาหารนะครับเป็น Seaweed Extract Powder เป็นสาหร่ายทะเลผงนะครับ ตัวแรกนะครับมาดูกัน รายการด้านซ้ายมือนะครับตัวนี้เนาะ Color Appearance สีเนี่ยเป็นสีดำที่ที่เขาบริษัทนี้เขาขายนะครับ สาหร่ายบางตัวที่มีสีเขียวก็มีนะครับ ตัวที่สอง Alginic Acid กรด Alginic สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สาม Organic พวกสารอินทรีย์นะครับ ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวที่สี่ตัวสำคัญไนโตรเจน หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หมายถึงว่าหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยมีไนโตรเจนอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสาม กิโลแค่นั้น ฟอสฟอรัส พี ทู โอ ไฟว์ ที่ละลายน้ำได้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เค ทู โอ โพแทสเซียมที่ละลายน้ำได้ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นว่า เอ็น พี เค เนี่ยมีโพแทสเซียมเยอะกว่าเพื่อนนะครับ amino acid ตัวนี้กรดอะมิโนประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อมา ความสามารถในการละลายน้ำ water soluble นะครับ solubility ความสามารถการละลายน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ moisture ความชื้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พี เอช แปด พี เอช ออกด่างนะครับ ตัวนี้ก็ จะเห็นว่า สำคัญนะครับ ออร์แกนิก สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นสารอินทรีย์ ก็จะรวมพวกจุลธาตุอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ก็จะมีไนโตรเจน หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เค ทู โอ โพแทสเซียม สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นว่าในมี amino acid หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นว่าในสาหร่ายทะเลผงของยี่ห้อนี้นะนะครับ แล้วก็ยี่ห้ออื่นจากแหล่งอื่นก็จะมีความคล้ายๆกัน โพแทสเซียมมาสูง นะครับเห็นไหมครับโพแทสเซียมสูง แล้วพอโพแทสเซียมสูงเนี่ยตัวนี้พวกนี้ค่าวิเคราะห์พวกนี้ยังยังไม่หมดเนาะพวกเขาวิเคราะห์ใน พวกจุลธาตุพวกสารอินทรีย์มันจะมี อะไรอีกตัวหนึ่งนะครับที่รู้ๆกันพวกไซโตไคนินเอ่อไซโตไคนิน พวกใช้ยืดอะไรพวกนี้ยืดด้านข้างอะไรพวกนี้นะครับพวกไซโตไคนินก็มี ช่วยในการพวกติดดอกออกผลอะไรประมาณนี้เพราะนั้นสาหร่ายทะเลผงเนี่ยเขาจึง เน้นฉีดพ่นในช่วงติดดอกออกผลประเด็นสำคัญคือตัวโพแทสเซียมนี่แหละครับ เนี่ย ถามว่าทำไมเขาถึงให้ฉีดในช่วงใกล้ติดดอกออกผลหรือฉีดในช่วงติดผลอ่อนติดดอกอะไรพวกนี้ ก็เพราะมันมีโพแทสเซียมสูง นะครับประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ร้อยกิโลประมาณสักสิบหกกิโลเป็นโพแทสเซียมนะครับ นอกนั้นก็เป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสจุลธาตุพวก amino acid อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับอาจจะไม่ครบทุกตัวก็หาหาในอินเทอร์เน็ตเนี่ย มาเล่าสู่ก็จะเจอประมาณนี้ส่วนงานวิจัยบางตัวก็ก็ไม่ค่อยมีเรื่องพวกนี้นะครับ เมื่อเรารู้นะครับ เรื่องธาตุอาหารในสาหร่ายทะเลผงเมื่อกี้เนี่ยเป็นสาหร่ายทะเลนะครับ แต่ตัวนี้ผมนำมาให้ดูเนี่ยคือสาหร่ายน้ำจืดบ้านเราหรือเถานั่นเองถามว่าทำไมผมถึงนำสาหร่ายน้ำจืดหรือเถาหรือไก่อะไรพวกนี้ อ่ามันแล้วแต่คนจะเรียกเนาะไก่เทาอะไรพวกนี้บ้านผมอีสานเรียกเทาไก่เนี่ยน่าจะเรียกภาคเหนือแล้วผมไม่แน่ใจเนาะนะครับก็เรียกว่าสาหร่ายน้ำจืดแล้วกันหรือเทาหรือไก่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เทียบให้ดูเนี่ยเพราะว่าสาหร่ายทะเลผงที่เขาวิเคราะห์เมื่อกี้เนี่ยมันไม่มีจุลธาตุ จริงไหมฮะตัวนี้นะเห็นไหมฮะ ตัวนี้อ่ามันไม่มีจุลธาตุเห็นไหมครับมันจะรวมอยู่ในออร์แกนิก สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวนี้นะครับเทาหรือไก่เนี่ยมันมีจุลธาตุมีอะไรบ้าง อันนี้เขาอบแห้งมาแล้วเนาะพวกเทาเนี่ยนะครับสาหร่ายน้ำจืดเนี่ย ก็จะมีไขมัน สี่จุดหกสาม กรัม นะครับโปรตีน สิบเก้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับโปรตีนเนี่ยอยู่ในเนี้ยมีไนโตรเจนด้วยนะครับแล้วก็คาร์โบไฮเดรต สามสิบจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ คาร์โบไฮเดรตก็มีพวกไนโตรเจนด้วยเช่นกัน กากใย ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เท่า สิบหกจุดเก้า นะครับความชื้น หกจุดหก ทีนี้มาดูหมวดหมู่วิตามินในสาหร่ายน้ำจืดมีอะไรบ้างวิตามิน ซี วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง กรดโฟลิก กรดแพนโททีนิกนะครับกรดไนอาซิน ส่วนแคลเกลือแร่ขออภัยนะครับส่วนเกลือแร่ที่อยู่ในสาหร่ายน้ำจืด ก็จะมีแคลเซียมนะครับโซเดียม โพแทสเซียม นะครับโพแทสเซียมที่ ธาตุ เค นี่แหละนะครับ คลอไรด์แมกนีเซียม แมงกานีสเหล็กสังกะสีทองแดงซิลิเนียม ตัวนี้เนี่ยหน่วยเป็นมิลลิกรัมจากแคลเซียมถึงสังกะสีเป็นมิลลิกรัม ทองแดงซิลิเนียมเนี่ยเป็นไมโครกรัมนะครับ ก็จะเห็นอย่างนี้นะครับว่าถ้าเป็นพวกแร่ธาตุเนาะ กลุ่มเกลือแร่เนี่ยมากที่สุดคืออะไรครับถ้าตามตัวเลข มากที่สุดคือ โพแทสเซียมเอ่อขออภัยนะครับคือแคลเซียม สามร้อยห้าสิบห้าจุดหกศูนย์ มิลลิกรัม โพแทสเซียมเนี่ยรองลงมา สามร้อยสี่สิบเก้าจุดสามศูนย์ มิลลิกรัมนะครับ แมกนีเซียม หนึ่งร้อยแปดสิบ สองจุดหกศูนย์ แล้วก็มาเหล็กนะครับเพราะนั้น ตัวที่เด่นๆเนี่ยเยอะกว่าเพื่อนอันดับหนึ่งนะครับแคลเซียมสองโพแทสเซียม สามแมกนีเซียม สี่เหล็ก ห้าโซเดียมโซเดียมไม่ไม่ค่อยได้ใช้เนาะนะครับ แมงกานีสก็จะมีน้อยสังกะสีก็มีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมเทียบให้ดูเนี่ยนะครับ อ่า เป็นหน่วยมิลลิกรัมอบแห้งร้อยกรัมนะครับอบแห้งพวกนี้ร้อยกรัม ในในร้อยกรัมเนี่ยจะมีโพแทสเซียมอยู่ประมาณสาม ก็จะมีประมาณสามร้อยสี่สิบเก้ามิลลิ มิลลิกรัม มันถูกแล้วกันนะครับ โพแทสเซียมสามร้อยสี่สิบเก้าจุดสามศูนย์จากอบแห้งร้อยกรัมแค่นั้นผมไม่ไม่น่าจะใช่น่าเป็นหน่วยมิลลิกรัมเนาะ สามร้อยสี่สิบเก้ามิลลิกรัม นะครับพวกนี้ นั่นก็จะเห็นว่า ในสาหร่ายน้ำจืดเราเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันเห็นไหมฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่า สาหร่ายทะเลผงกับสาหร่ายน้ำจืดเนี่ย มันมีธาตุอะไรที่ต่างกันบ้างแต่ที่แน่ๆนะครับ ในสาหร่ายทะเลผงเมื่อกี้เนี่ย ไม่บอกว่าจุลธาตุแต่มันรวมอยู่ในสารอินทรีย์แต่เนี้ยเขาแยกจุลธาตุมาให้ดู ก็จะเห็นนะครับว่า สาหร่ายน้ำจืดเนี่ยมีโพแทสเซียมเหมือนกันและก็ในอัตราสูงด้วยเช่นกัน เพราะนั้นทั้งสาหร่ายทะเลดูตรงนี้นะครับ ไนโตรเจนหนึ่ง หนึ่ง สามเปอร์เซ็นต์ฟอสฟอรัสหนึ่งเปอร์เซ็นต์โพแทสเซียมสิบหกตัวนี้โพแทสเซียมเยอะใช่ไหมฮะ ตัวนี้เหมือนกันโพแทสเซียมเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะครับส่วนไนโตรเจนฟอสฟอรัสก็อยู่ในพวกโปรตีนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีกรดหลายๆอย่าง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้บอกว่าตัวไหนดีไม่ดีนะครับ จะบอกว่า ในเมื่อสาหร่ายทะเลผงกับสาหร่ายน้ำจืดเนี่ยมีคุณสมบัติคล้ายกัน เราอาจนำสาหร่ายน้ำจืดหรือเทาบ้านเราเนี่ย เอามาหมัก มาบดมาเป็นน้ำหมักแช่ก็จะได้ธาตุพวกนี้เช่นเดียวกันนะครับพี่น้องเกษตรกรลอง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 ทำดูนะครับ เพราะว่าเอาเอามาให้ดูเนี่ยอยากให้พี่น้องเกษตรกรเทียบว่าเอ๊ะถ้าเรา ไม่มีสาหร่ายทะเลผงเนี่ยเอาอะไรแทนก็สาหร่ายน้ำจืดเทาบ้านเราเนี่ย แทนกันได้เพราะว่าจากตัวเลขเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันมากธาตุอาหารอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะไม่ต้องเสียเงินอะไรเยอะแยะมากมายอาจจะประสิทธิภาพไม่ดีเท่าที่เขาทำมาแบบเป็นผง นะครับแต่ถ้าเราหมักเนี่ยเราก็จะลดต้นทุนไปได้มาก ไม่ดีเท่านี้หมายความว่าอัตราธาตุอาหารมันอาจจะไม่คงตัวนะครับแต่มันมี ดีไม่ดีหมายถึงว่าสมมติว่าสาหร่ายทะเลผงได้ร้อยอันนี้ก็อาจจะได้ประมาณสักเก้าสิบ เก้าสิบห้ามันซึ่งซึ่งมันหนีกันไม่มากเห็นไหมฮะต้นทุนเราก็จะถูกลงมากนะครับคำถามต่อมาใช้ได้กับพืชอะไรบ้างสาหร่ายทะเลผงเนี่ยนะครับ ผมขออนุญาตรวมถึง สาหร่ายน้ำจืดที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ด้วยหรือเทา เทาบ้านเราเนี่ยนะครับ เป็นสารสกัดพวกจากธรรมชาตินะครับมีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมฮอร์โมนอะไรพวกนี้ที่ผมพูดมานะครับ เอ็น พี เค เอาง่ายๆมันครบทุกธาตุแหละถามว่าผมว่าทำไมมันครบทุกธาตุ ถ้ามันไม่ครบมันตายไปตั้งนานแล้วล่ะครับ เนาะนะครับตามที่ผมได้พูดหลายคลิปเลยว่าพี่น้องเกษตรกรอาจจะทำความเข้าใจว่าพืชเนี่ยต้องการธาตุอาหารอยู่หลายธาตุที่จำเป็นมีทั้งหมด สิบหก สิบเจ็ด ธาตุ ต้องได้รับทุกธาตุ นะครับจะมากจะน้อยนั่นอีกเรื่องหนึ่งเพราะนั้น สาหร่ายทะเลผงหรือสาหร่ายน้ำจืดเนี่ยมีแน่ๆนะครับ มีแน่ๆ ครบทุกธาตุจะมากจะน้อยนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ประโยชน์ที่ใช้ก็คือพวกใช้ในการกระตุ้นการแตกกิ่ง แตกใบ ถามว่าทำไมมันถึงแตกกิ่ง ก็ฮอร์โมนไซโตไคนินนะครับ แตกใบออกดอกออกผลเพิ่มขนาดก็จะเป็นพวก เอ็น พี เค อะไรพวกนี้คือจุลธาตุมันก็มีธาตุหลักธาตุรองมันก็มีครบนะครับนำไปใช้ทั้งพืชไร่พืชสวนไม้ดอกไม้ประดับไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค มีประโยชน์ด้านธาตุโพแทสเซียมและธาตุรองธาตุอาหารเร่งการเจริญเติบโตของพืช นะครับ ถามว่าทำไมมันใช้ได้หมดมันก็ธาตุอาหารเหมือนกันนะครับมันก็ใช้ได้หมดทุกพืชนั่นแหละนะครับ อันนี้สามารถใช้ได้แต่ทีนี้ ในเมื่อโพแทสเซียมมันสูงเราก็จึงเน้นในช่วงที่ติดดอกนะครับใกล้ติดดอกนี่ใช้ใช้แบบนี้ซึ่งทางร้านเขาก็แนะนำแบบนี้แหละครับ สาเหตุที่เขาแนะนำแบบนี้เพราะมันมีโพแทสเซียมโดยส่วนใหญ่ตามข้อมูลที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็ฮอร์โมนพวกไซโตไคนินเร่งแตกข้างติดตาดอกอะไรพวกนี้เนาะนะครับเรามาดูประโยชน์กันบ้างว่าสาหร่ายทะเลผงเนี่ยประโยชน์อะไรมันมันมีประโยชน์อะไรบ้างที่เราจะใช้เนี่ยนะครับประโยชน์ของสาหร่ายทะเลผงนะครับหนึ่ง มีความสามารถในการแลกเปลี่ยนประจุสูงช่วยพืชดูดธาตุอาหารต่างๆให้ดี สองช่วยเพิ่มปริมาณธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์นะครับอาหารค่อนข้างครบถ้วน ถ้าไม่ครบมันก็คงสูญสลายไปตั้งนานแล้วนะครับหมายถึงต้นสาหร่ายพวกนี้เนาะนะครับ สามช่วยเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ในดินที่เป็นประโยชน์ให้กับพืชมากขึ้นถามว่าทำไมมันถึงเพิ่มก็มันมาจากธรรมชาติ นะครับเพราะนั้นพวกคาร์บอนอะไรพวกนั้นเป็นประโยชน์ต่อจุลินทรีย์ต่อดินทั้งนั้นนะครับ ต่อมาช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชแน่นอนเพราะนี่เป็นธาตุอาหาร ฉีดยังไงมันก็กระตุ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีฮอร์โมนเข้าไปด้วย กรดอะมิโนกรดเซลิซิกกรด ที่พูดมานะครับเลยเพราะพวกกรดอะมิโน กระตุ้นการแตกยอดแตกกิ่งนะครับพวกไซโตไคนินอะไรพวกนี้ ช่วยเพิ่มผลผลิตน้ำหนักให้กับพืชไร่พืชสวนถ้าได้รับธาตุอาหารครบ นะครับก็เพิ่มผลผลิตได้อย่างแน่นอน อัตราการใช้ก็จะประมาณนะครับ สิบถึงยี่สิบ กรัมผสมน้ำยี่สิบลิตรทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเราซื้อไปไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายผงหรือสาหร่ายน้ำนะครับ เขาจะแนะนำโดยส่วนใหญ่ สิบถึงยี่สิบ กรัมผสมน้ำยี่สิบ ลิตรหรือถ้าไม่แน่ใจอ่านฉลากข้างกล่องข้างขวดให้ดีนะครับใช้ตามนั้นเลยนะครับต่อมานะครับคำถามสุดท้ายสงสัยว่าเอ๊ะจำเป็นหรือเปล่าที่ต้องใช้สาหร่ายทะเลผงนะครับก็ต้องขอตอบอย่างนี้นะครับว่าถ้าหากพืชเนี่ยมันไม่แสดงอาการขาดธาตุอาหาร เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เช่นเดียวกัน นะครับ ถามว่าสาหร่ายทะเลผงเนี่ยโดยหลักองค์ประกอบของธาตุอาหารที่มันมีอยู่เห็นไหมฮะ เอ็น พี เค จุลธาตุอะไรพวกนี้มันมีหมดทุกตัว นะครับมันเป็นธาตุอาหารที่เสริมมาก็จะมีพวก กรดอะมิโน กรดอะซินิกอะไรพวกนี้แล้วก็ ฮอร์โมนไซโตไคนิน นะครับ แล้วก็ฉีดไปแล้วก็จะเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ด้วยเพราะมันมาจากพืช อย่างถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละนะครับดี แต่ถามว่าถ้าสวนเราเนี่ย เขาเรียกอะไรหนึ่งปรุงดินดีให้ธาตุอาหารครบ นะครับมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แต่ ถ้าในกรณีที่เราใช้ในการผลิตเพื่อการค้า พืชเนี่ยเราเวลาเราปลูกมากๆเนี่ยดินมันให้ไม่พอ หรือบางช่วงฮอร์โมนมันสร้างไม่ทัน ดินมันให้ไม่พอให้ธาตุอาหารให้พอนะครับ ถามว่าจำเป็นต้องใช้ไหมไม่เมื่อจำเป็นมันก็ต้องใช้นะครับเพราะมันมันเป็นการค้าแต่ถ้า ถ้าเป็นการค้าเนี่ย จำเป็นก็ต้องใช้แต่ถ้ามันไม่แสดงอาการอาขาดอะไรพวกนี้ไม่จำเป็นเราก็ไม่ใช้ นะครับเพราะโดยส่วนใหญ่มันก็คือธาตุอาหารนั่นแหละนะครับที่อยู่ในนี้ทางนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้บอกนะครับว่าจะใช้หรือไม่ใช้พี่น้องก่อนต้องพิจารณาเอาเองนะครับ เพราะว่าหลังๆมาเนี่ยมีหลายบริษัท นะครับไปโฆษณาว่าใช้อย่างโน้นอย่างนี้จริงๆมันก็มีมาตั้งนานแล้วแหละ อันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันแต่หลักการพิจารณาเนี่ย พิจารณาถึงความจำเป็น ที่จะต้องฉีดนะครับไม่ใช่เราไปฟังเข้ามาว่าฉีดแล้วออกดอกดีต้องคิดก่อนนะครับว่าออกดอกมันสาเหตุอะไรมันถึงออกดอก นะครับแล้วมันคุ้มค่าไหมที่เราจะลงทุนนะครับยิ่งช่วงนี้เนี่ยยุคข้าวยากหมากแพง นะครับ ลดต้นทุนได้เนี่ยเราก็ควรลดนะครับคำนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสาหร่ายทะเลผงที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย เป็นคำถามที่พี่น้องก่อนถามว่าเอ๊ะสาหร่ายเนี่ยมันมันสมควรใช้หรือเปล่านะครับ ก่อนที่ผมจะตอบว่าสมควรหรือไม่นั้นผมก็เลยนำข้อมูลมาให้ดูว่าในสาหร่ายเนี่ย มันมีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้าง หลักๆก็จะมีธาตุอาหาร ธาตุหลักธาตุรองจุลธาตุ นะครับมันก็เป็นธาตุอาหารดีๆชนิดหนึ่งฉีดพ่นแล้วให้มันซึมเข้าทางใบ นะครับให้มันซึมเข้าทางใบให้ให้ได้รับง่ายแต่ถ้ามันหล่นลงพื้นพวกนี้เป็นสารจากธรรมชาติเป็นสารสลายมันก็เป็นอาหารจุลินทรีย์เป็นธาตุอาหารไปในตัวก็ถูกดูดได้ แต่ถามว่ามันคุ้มหรือเปล่าที่ใช้ก็ต้องตอบว่า พืชเราเนี่ยขาดจริงแล้วจำเป็นต้องใช้ไหมสารอาหารที่อยู่ในนั้น หรือว่าเราให้เพียงพอแล้วนะครับ แต่ถ้าเราเห็นว่า มันอาจจะไม่เพียงพออาจจะขาดลองฉีดทดสอบดูก็ได้ จากจุดเล็กๆค่อยไปหาจุดใหญ่ เช่นแตงโมฉีดสักหนึ่งงานก่อน ค่อยไปฉีดทั้งหมดทดสอบกันว่าหนึ่งงานที่ฉีดเนี่ยกับทั้งหมดที่ให้ปุ๋ยปกติมันต่างกันไหม ถ้ามันไม่ต่างก็ไม่จำเป็นต้องฉีดถ้ามันต่างแสดงว่าการให้ปุ๋ยเรามีปัญหาเราอาจจะมีการฉีดเพิ่มเติมถ้าเป็นในเชิงเศรษฐกิจนะครับ
ต่อมาก็คือ ถ้าไม่มีสาหร่ายทะเลผงอันนี้สาหร่ายมาจากทะเลเนาะ ก็ไปใช้อะไรครับใช้เทาหรือไก่เทาน้ำสาหร่ายน้ำจืดร้อนเอง ซึ่งปริมาณธาตุอาหารต่างๆเนี่ยมีเหมือนกันเป๊ะเลย นะครับมีเหมือนกันอย่างเดียวกันเลย นะครับแต่ว่าเราไม่ได้มาทำเป็นกล่องแบบนี้ขายอันนี้เราส่วนใหญ่เราสั่งนำมาจากต่างประเทศ นะครับเอาเราอาจจะเป็นการนำมาหมักนำมาอะไรพวกเนี้ย ก็จะเป็นการลดต้นทุนนะครับ ซึ่งคลิปถัดไปเนี่ยจะทำเกี่ยวกับ สาหร่ายน้ำจืดพวกเทาอะไรพวกนี้มันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างแล้วก็สูตรหมักหมักเทาหมักอะไรพวกนี้ เราจะนำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปถัดไปนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดกันไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะเมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลสที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ